เวลาที่ไปเป็นวิทยากรฝึกอบรมหลักสูตร Competency หรือว่าหลักสูตรเรื่อง Skill Matrix โดยเฉพาะตอนที่ไปอบรมในหลักสูตรเรื่อง Skill Matrix เนี่ย จะได้รับการตั้งคำถาม หรือว่าจะเป็นหัวข้อหนึ่งใน หลักสูตรฝึกอบรมที่จะพูดถึงความแตกต่างระหว่าง Competency กับ Skill Matrix นะครับ ใน อี พี นี้ก็อยากจะหยิบมาคุยให้ฟังว่า Competency เนี่ยมันต่างกับ Skill Matrix ตรงไหน ผมขอเริ่มต้นเป็นการทบทวน Competency ก่อนนะครับ Competency เนี่ยมันคือความรู้ก็ได้ มันคือทักษะก็ได้ หรือมันคือคุณลักษณะเชิงพฤติกรรม ความรู้ก็คือ knowledge ทักษะก็คือ skill ส่วนคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมหรือบางทีเรียกว่าพฤติกรรมการทำงานเนี่ยมันคือ attribute นะครับ มันเป็นความรู้ก็ได้ ทักษะก็ดี คุณลักษณะเชิงพฤติกรรม ของบุคคลซึ่งจำเป็นต้องมีตามตำแหน่งหน้าที่งานหนึ่งๆ เพื่อจะทำให้การทำงานในประสบความสำเร็จ ได้ผลงานมาตรฐาน หรือได้ผลงานสูงกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ก็ตาม ที่เรามักจะเรียกว่าได้ผลงานอย่างดีเยี่ยมออกมา เวลาที่เราทำ competency เนี่ย เราต้องกำหนดให้ชัดเจนว่า ตามหน้าที่งานหนึ่งๆ มันต้องการความรู้อะไร มันต้องการทักษะอะไร และมันต้องการคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมหรือ attribute อย่างไร ตามตัวอย่างหน้าสไลด์เนี่ยท่านก็จะเห็นภาพว่า ความรู้กับทักษะกับคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมเนี่ยนะครับมันมีลักษณะประมาณไหนนะครับ competency เนี่ย ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า มันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างนี้ เวลาที่องค์กรใดๆต้องการระบุ competency ลงไป ในส่วนของ job specification หรือว่าคุณสมบัติตามตำแหน่งงานใน เจ ดี เนี่ย ก็มักจะระบุลงไปว่า ตำแหน่งต่างๆต้องการความรู้อะไร ตำแหน่งต่างๆต้องการทักษะอะไร แล้วก็ต้องมีคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมแบบไหน ผมคุยให้ฟังไปใน อี พี ก่อนหน้าหลายๆ อี พี ต่อเนื่องกันว่า ไอ้ competency เนี่ย ส่วนที่เป็นความรู้มันมันเป็นเรื่องของความสามารถในการอธิบายเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตามที่ตัวเองเข้าใจตามที่ตัวเองได้ยินได้ฟังมานะครับถ้าอธิบายได้มากอธิบายได้ดีมันก็แปลว่าความรู้ดีความรู้มาก ส่วนทักษะเนี่ยมันเป็นความสามารถมันเป็นความคล่องแคล่วนะครับในการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการใช้ กำลังกายในการปฏิบัติหรือการใช้กำลังความคิดในการปฏิบัติหรือจะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันระหว่างคนซึ่งซึ่งจะต้องไปดูเรื่องพฤติกรรมการปฏิบัติออกมา แต่คุณลักษณะเชิงพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่คนมีแรงจูงใจในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอุปนิสัยที่เขามีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ภาพ ที่เขามองมุมที่เขาเห็น ทัศนคติที่เขามีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่มันจะเป็นตัวที่กำหนดพฤติกรรมการปฏิบัติของคน โดยเฉพาะทักษะกับ คุณลักษณะเชิงพฤติกรรมเนี่ยนะครับเราจะสามารถสังเกตเห็นได้ในสิ่งที่เขาปฏิบัติออกมาเราจึงเรียกสิ่งที่เขาปฏิบัติออกมาว่าตัวชี้วัดพฤติกรรมนั่นเองนะครับ แต่ Skill Matrix เนี่ยจะสนใจ สองเรื่องเป็นตัวตั้งเลยนะ คือสนใจเรื่องทักษะ โดยต้องมีความรู้มาประกอบ ในชีวิตการทำงานเนี่ยจะมีทักษะในเรื่องหนึ่งได้เนี่ยมันต้องมีความรู้ประกอบอยู่แล้ว นะครับ Skill Matrix จะไม่สนใจเรื่องของ attribute หรือว่าคุณลักษณะเชิงพฤติกรรม อย่างไรก็ตาม เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเนี่ย ผมขอคุยให้ฟังคร่าวๆแบบนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดใน อี พี ถัดไปนะฮะ Competency เนี่ยมันถูกแยกออกมาเป็นหลายประเภท ประเภทแรกก็คือความรู้ทักษะหรือว่าพฤติกรรมการทำงานก็ได้ที่ พนักงานทุกคนในองค์กรต้องมีเหมือนกันหมด เราเรียกมันว่า core competency ส่วนมากก็จะเรียกมันว่าสมรรถนะหลัก อันที่สองเนี่ย มันคือ functional competency ส่วนมากมันจะเป็นความรู้ทักษะแล้วก็พฤติกรรมการทำงานที่ต้องมีตามหน้าที่งาน นะครับ แต่ไอ้ตามหน้าที่งานเนี่ย มันสามารถจำแนกได้อีกสองลักษณะย่อยนะ ก็คือ ในฝ่าย ในแผนกมันต้องมีเหมือนกันหมด เรียกว่า common functional competency แล้วก็ specific functional competency คือพนักงานแต่ละคนต้องมีตามหน้าที่งานตามตำแหน่งงานของตัวเองนั่นเอง นะครับ ส่วนลักษณะที่สามเนี่ย มันก็จะเป็นสมรรถนะเชิงการจัดการ หรือเรียกว่าสมรรถนะทางการบริหาร จะเรียกว่า managerial หรือ leadership competency ก็ได้ทั้งนั้นแหละ แต่มันมักจะเป็นทักษะเชิงการจัดการ ของ คนที่เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้จัดการ เป็นผู้บริหาร พูดง่ายๆคือคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่มีลูกน้องนั่นเอง นะครับ นี่คือ สามประเภทของสมรรถนะ ซึ่งตำแหน่งหนึ่งๆเนี่ยจะต้องมีการระบุไว้ว่าจะต้องมี core competency รายการใดบ้าง จะต้องมีสมรรถนะตามหน้าที่งานรายการใดบ้าง ถ้าเป็นตำแหน่งที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของสมรรถนะเชิงการจัดการหรือสมรรถนะทางการบริหารเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ แต่ Skill Matrix เนี่ย มันพูดถึงเรื่องเดียวเท่านั้นคือทักษะ และทักษะตามหน้าที่งานด้วย นะครับ ซึ่งใน อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมมาขยายความอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไปดูตัวอย่างของ Competency ขององค์กรแห่งหนึ่งกันแล้วกันนะครับ Competency เนี่ย มันจะมีแพทเทิร์นของการเขียนของมันโดยปกติเลยนะ มันจะเขียนเรื่องชื่อของมันก่อน นะครับ แล้วก็ความหมายของมัน ระดับ ของ Competency นะครับ แล้วก็ ไป mapping กับ ระดับของพนักงาน สังเกตตามล้อมกรอบสีเขียวที่ท่านเห็นนะฮะ พนักงานระดับ หนึ่งถึงห้า ก็จะต้องมี Competency เรื่องการรอบรู้ในกระบวนการดำเนินงานทางธุรกิจ ในระดับหนึ่ง แล้วเขาจะต้องปฏิบัติอะไรมาให้เราเห็นได้บ้าง นะครับ หรือเขาจะต้องสามารถอธิบายเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกมาได้ มันก็ปรากฏตามตัวชี้วัดของ Competency นั้นๆ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสี่ นั่นเอง นะครับ นี่คือ นี่คือภาพ แต่ว่าจะสังเกตเห็นว่า พนักงานระดับหนึ่งถึงระดับห้าเนี่ยนะครับ จะถูกคาดหวังว่าจะต้องมีพฤติกรรมการปฏิบัติ หรือจะต้องมีความสามารถในการอธิบายสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับ ตามตัวชี้วัดที่ระบุไว้ในระดับหนึ่ง ส่วนพนักงานระดับ หกถึงแปด ซึ่งก็คือหัวหน้างานหัวหน้าหน่วยนะครับ ก็จะมี competency ในเรื่องนี้คือความรอบรู้ในกระบวนการดำเนินงานทางธุรกิจอยู่ในระดับสอง แล้วเขาจะต้องทำอะไรมาได้บ้างล่ะ ก็เขาจะต้อง ทำสิ่งที่เป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม ที่เราเรียกว่าตัวชี้วัดเนี่ยนะครับ ระดับสามก็จะเป็นของพวกพนักงานระดับแปด กับเก้า ก็จะเป็นพนักงานที่เป็นหัวหน้างานหัวหน้าแผนกอย่างเงี้ยนะ เขาจะต้องทำอะไรมาได้บ้าง เขาจะต้องเข้าใจหรืออธิบายสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ตาม competency ที่ชื่อว่าความรอบรู้ในกระบวนการดำเนินงานทางธุรกิจเนี่ย ก็คือ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดสี่ นะครับ แปลว่า ยิ่งระดับสูงขึ้นก็จะยิ่งใช้กับพนักงานในระดับที่ใหญ่ขึ้นหรือตำแหน่งที่โตขึ้นนั่นเอง มันไม่เหมือน Skill Matrix นะ Skill Matrix เนี่ย skill หนึ่งหนึ่ง โอเคไหมฮะ skill หนึ่งหนึ่งเนี่ย จะวิ่งจากระดับหนึ่งไประดับสี่ นะครับ ระดับหนึ่งเนี่ยก็จะมีกรอบกำหนดไว้ว่าจะต้องสามารถ ทำอะไรมาให้เราเห็นได้ แต่ Skill Matrix ไม่ใช่ความรู้แน่นอน แต่ความรู้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดทักษะรายการนั้นๆก็ได้ โอเคไหมฮะ แต่ Skill Matrix เนี่ยย้ำ จะวิ่งจากระดับหนึ่งไประดับสี่ คือไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะต้องมี skill รายการนี้คนนั้นจะเป็นหัวหน้างาน คนนั้นจะเป็นผู้จัดการ คนนั้นจะเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการก็ตามนะครับ จะมี skill จากระดับหนึ่งไประดับสี่ ถ้าคนที่เป็นหัวหน้างานโดยมากก็จะมี skill ระดับสาม คนที่เป็นผู้จัดการโดยมากก็จะมี skill ระดับสี่ แต่หัวหน้างานบางคนก็อาจจะมี skill ระดับสี่ก็ได้ นะครับ นี่คือความแตกต่างกัน มันจะไม่เหมือนกับ competency ซึ่งมันบล็อกไว้สำหรับพนักงานระดับนี้เลย เช่นพนักงานระดับหนึ่งถึงห้าเนี่ย จะมี competency ระดับหนึ่งเท่านั้น จะไม่มีระดับสอง สาม สี่ ถ้ามีนั่นคือ potential หรือศักยภาพในการเติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะครับ พอเห็นภาพนะฮะ ว่า competency กับ skill matrix เนี่ยมันมักจะต่างกันตรงประเด็นนี้แหละ นอกเหนือจากนี้มันจะต่างกันในส่วนของกรอบการเขียนตัวชี้วัด ของตัว competency รายการนั้นๆออกมาด้วย แต่ที่แน่ๆก็คือ competency เนี่ยจะสนใจเรื่องทักษะ จะไม่พูดถึงเรื่อง attribute และนั่นก็คือจุดแตกต่างกันอีกอันหนึ่ง ระหว่าง competency กับ skill matrix ครับ ผมเชื่อว่าถ้าท่านฟังไปหลายๆ ครั้งหลายๆ รอบเนี่ยนะครับ หรือฟังใน อี พี อื่นๆนะครับ ในส่วนของ micro learning เรื่อง competency เนี่ย เรื่อง competency รวมทั้งเรื่อง skill matrix ของท่านจะคมชัดมากขึ้นครับ